เขามาเบิ่งเขามีหยังแหน่มีเครื่องซักผ้าให้นะคะ ฮอฟอทเวตเตอร์แมคควีนมีเครื่องซักผ้าให้ใส่ฟรีนะคะ มีอ่างล้าง มีโต๊ะนั่งกินกาแฟรอนะคะ ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องน้ำของห้องน้ำ for bike for for bike ห้องนี้เป็นห้องเซาน่านะคะ อ่า มีอะไรหาไฟก่อน ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องเซาน่าในตู้นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นห้องของผู้หญิงนะคะ ห้องเซาน่านะคะ ส่วนตัวเนาะค่ะ มีหน่อยก็สิจัดการมันมื้อแลงนี่แหละค่ะ พอเซาน่าเสร็จก็ออกมาก็เป็นห้องอาบน้ำส่วนตัวของผู้หญิงนะคะ ตรงนี้ มีห้องนั่งคอย มีหม้องเก็บเสื้อผ้านะคะ Måste ha pengar också eller? แหน่
Ja, det är så nu.
อันนี้ก็จะเป็นห้องเซาน่าผู้ชายนะคะคล้ายๆกันก็ของผู้หญิงแหละค่ะแต่ว่าแบ่งฝั่งนะคะ แต่ในบริเวณเดียวกันอันนี้ก็เป็นห้องเห็นไหมคะเซาน่าของผู้ชาย เป็นห้องไม้สนนะคะ มันก็เป็นหม้องอาบน้ำอาบแล้วเราก็ทำความสะอาดของเราออกมาแล้วก็เก็บเศษผมเศษหยังของเราเพื่อที่คนอื่นเข้ามาอาบ มีเก้าอี้ให้นั่งรอเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องส้วมนั่นแหละค่ะ ของผู้ชายนะคะ เอ้ยบ่แม่นค่ะ ห้องนี้เป็นห้องตากผ้านะคะ เพราะว่ามันมีห้องซักผ้าให้ หม้องพ่อใหญ่ยืนนะคะ ข้างหลังพ่อใหญ่ที่เอามือค้ำอยู่นั่นน่ะ เป็นหม้องซักผ้าเนาะค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าฟรีนะคะ แล้วก็ตากผ้าห้องนี้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องตากผ้า เพราะว่าห้องนี้มันจะได้รับไอร้อนมาจากห้องที่เราเซาน่านะคะ มันจะได้ผ้าแห้งเร็วเนาะค่ะ เนี่ยก็พามาเบิ่งว่านี่คือห้องน้ำในห้องเซาน่าในหม้องพักของแม่หน่อย ในคืนที่สองนะคะ
It's only for
Varför?
söndag, tisdag, torsdag.
For badrum och för badsuv.
Ja.
For sauna. De början klockan fyra till klockan sju.
Ja. Ja.
โอเคหม้องนี้ก็สำหรับเอ่อ
You can start själv fyra.
อ่าหม้องนี้สำหรับเอ่อห้องซาวน่านะคะนี่ปุ่มของผู้หญิง อันนี้ปุ่มของผู้ชาย ผู้ใดมาก็กดปุ่มเอาเองกดกดปุ่มตรงนี้ตรงนั้นมันก็สิร้อนเองนะคะเราบ่ต้องไปยุ่งอิหยังกับมันนะคะเรามาถึงเราอยากอบเราก็กดตรงนี้เองนะคะ แต่ว่าเขาสิให้อบได้ประมาณสี่โมงแลงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
You want to boka Adam tid. Must talk him.
อ๋อ De kan öppna speed kommer hit.
แต่ว่าถ้าเราอยากอบก่อนหรือว่าเราอยากอบในเนื้อมื้อนอกเหนือที่เขามีกำหนดนะคะเราสามารถจองได้เพราะว่าค่าอบคนละสี่สิบ อบคนเดียวเขาก็เปิดให้นะคะ อบคนเดียวเขาก็เปิดให้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นพี่น้องที่เพิ่น พักอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาก็มาเซาคือกันแต่พวกนี้เขาชอบย่าง ใช้วิธีย่างขึ้นเขาขึ้นป่านะคะไปตามลำห้วยนะคะ เป็นการออกกำลังกายแหละค่ะเป็นการออกกำลังกายของร่างกายนะคะ พามาเบิ่งเนาะค่ะนี่แหละค่ะห้องอาบน้ำเดี๋ยวมื้อแลงเนาะแม่ใหญ่สิมาอาบน้ำบางเทื่ออาจสิอาบกินข้าวแล้วก่อนนะคะเพราะว่าห้องอาบน้ำเขาเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ นอกจากห้อง ห้องอบเซานานะคะที่สิเปิดเป็นเวลาคือสี่โมงแลงถึงทุ่มหนึ่งถ้าเราบ่ได้ฟ้าวที่สิอบเซานาเราก็บ่ได้เดือดร้อนเพราะว่าน้ำร้อนมีให้เราอาบตลอดเวลาเนาะค่ะ มีแนวสิย่างไปนะคะเห็นบ่คะรถสีน้ำเงินจอดอยู่นั่น สิย่างกลับมาแล้วก็สิเริ่ม ปิ้งย่างนั่งกินเบียร์กันแล้วค่ะมื้อนี้เซามีแรงอีกมื้อนี้เป็นการท่องเที่ยวมื้อที่สองนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงกินข้าวกันนะคะด้วยรักจากใจจ้า